Vivo X เจ็ดสิบ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เก้าร้อย ห้าจี รุ่นใหม่ล่าสุด หลุดภาพเรนเดอร์ของ Sony Xperia Ace สอง สมาร์ทโฟนจอเล็กรุ่นใหม่จากค่ายอารยธรรม หรือยุคของโทรศัพท์มือถือไซส์มินิกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เผยตัวเกมนะครับ เกม Play Story of Season Mobile เกมปลูกผักทำฟาร์มจีบสาว เตรียมนำลงมาในมือถือทั้ง Android และ iOS เร็วๆนี้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ
捕捉那一刻。
ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับ เอาใจแฟนๆของ vivo นะครับ ในรุ่นของ เอ็กซ์ เจ็ดสิบ บ้าง หลายๆคนก่อนหน้านี้เคยได้ยิน เอ็กซ์ หกสิบ ที นู่นนี่นั่น หกสิบ ที Pro อะไรเงี้ย อันนี้ก็ขยับมาจนถึง เจ็ดสิบ ซะงั้นเลยนะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ก่อนหน้านี้รวมถึงชิปเซ็ต ห้าจี รุ่นใหม่จากค่าย MediaTek ด้วยอย่าง Dimensity เก้าร้อย เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าที่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นต่อไปที่จะได้ใช้ชิปเซ็ตตัวนี้ คาดการณ์ว่าจะเป็นเจ้าตัว Vivo X เจ็ดสิบ จากซีรีส์เรือธงต่อไปจากของของค่าย vivo นั่นเอง จากเบาะแสใน Geekbench นะครับ มีการทดสอบสมาร์ทโฟนชื่อแปลกๆหนึ่งชื่อนะครับ ซึ่งเป็น vivo รุ่นปริศนาในรหัส vivo V สองหนึ่งสองสาม เอ ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity นะครับ MediaTek เอ็ม ที หกแปดเจ็ดเจ็ด น่าจะเป็น Dimensity เก้าร้อย รุ่นที่เป็นรุ่นใหม่เปิดตัวป้ายแดงเลย มาพร้อมกับ แรม แปด กิก ทำงานอยู่บนระบบ Android สิบเอ็ด ทำคะแนน Single Core ไปได้ สามพันสี่ร้อยหกสิบ คะแนน รวมถึง Multi Core นะครับ แปดพันแปดร้อยห้าสิบสอง คะแนน ซึ่งคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นตัว Vivo X เจ็ดสิบ รุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวในอนาคตก็เป็นไปได้ แต่แต่แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ข่าวในครั้งต้นในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การคาดเดานะครับ โดยการเอาข้อมูลจากเว็บไซต์ Geekbench มาวิเคราะห์เพิ่มเติมเท่านั้น เพราะนั้นเนี่ยยังไงต้องรอการยืนยันเพิ่มเติมจากทาง vivo อีกครั้งหนึ่งนะครับ และคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยคงมีข่าวมาเพิ่มเติมแน่นอน ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ มาต่อที่ข่าวที่สองครับ เรากลับมาสู่ชาวอารยธรรม Sony กันบ้าง ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวลือประปรายนะครับ เกี่ยวกับสมาร์ทโฟน Sony Xperia Compact ที่ว่ากันว่าจะกลับมาหวนคืนวงการอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วก็เงียบหายไปนานหลายเดือนจนกระทั่งล่าสุดนะครับ มีภาพเรนเดอร์ของ Xperia Compact รุ่นใหม่ล่าสุดหลุดออกมาอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ Xperia Ace สอง ครับ ภาพหลุดชุดใหม่ตัวนี้นะครับ ดูเผินๆจาก tipster ท่านหนึ่งที่มีการโพสต์บน Twitter เป็นภาพเรนเดอร์ของ Xperia Ace สอง แบบสวมใส่เคส ซึ่งเผยเห็นตัวเครื่องที่มีลักษณะสีม่วงทรงเหลี่ยมแบบฉบับเดียวกับ Sony Xperia เนี่ยแหละ กล้องหลังให้มาสองตัวนะครับ พร้อมกับไฟแฟลช ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องด้วย อย่างไรก็ตามจากภาพเรนเดอร์นะครับ จะไม่สามารถบอกได้นะครับ ว่าหน้าจอเนี่ยจะมีขนาดหนาแค่ไหน และติดตั้งกล้องหน้าในลักษณะใดนะครับ แต่ถ้าอ้างอิงจากภาพเรนเดอร์ของ Xperia Compact ที่เคยหลุดออกมาเดือนมกราคม จะเห็นว่ากล้องหน้าจะเป็นติ่งทรงหยดน้ำนะ เนื่องจากทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ภาพหลุดเท่านั้น จึงไม่สามารถยืนยันได้แหละว่าดีไซน์จริงๆในเรื่องของกล้องหน้าเป็นยังไง ไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวนึงครับ อันนี้เอาใจใครหลายๆคนเลยที่ช่วงนี้ work from home อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ออกไปไหน อันนี้จะเป็นอีกเกมหนึ่งเกมฟาร์มที่เรานำมาฝากกันเผื่อเป็นตัวเลือกนะครับ Tencent Game ได้มีการเปิดเผยวิดีโอตัวอย่าง gameplay ตัวแรกนะครับของ Story of Season Mobile สำหรับโทรศัพท์มือถือที่มีการดัดแปลงมาจากซีรีส์เกมปลูกผักในตำนานออกมาเพิ่มเติมนะครับ หรือให้หลายคนรู้จักกันในชื่อว่า Harvest Moon ที่แท้จริงนั่นเอง ซึ่งทาง Next Studio เนี่ยได้ซื้อลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการของ Mario นะครับ แล้วก็เริ่มพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลย หากดูจากวิดีโอในเบื้องต้นแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า Story of Season Mobile ยังคงรักษารูปแบบการเล่นตามต้นฉบับเอาไว้เป็นอย่างดีเลย นอกจากในเรื่องของการทำฟาร์มแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ด้วยไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงวัว ตกปลา เลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอาจจะมีด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของระบบการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครนะครับ มีการให้ของกันสามารถจีบสาวได้นะครับ ในส่วนของการออกแบบเพิ่มเติมกราฟิกต่างๆ ในเรื่องของการพัฒนาบ้านอาจจะมีด้วยหรือเปล่านะครับ ภายในเกมทำออกมาได้ค่อนข้างดีสวยงามตามยุคสมัยเลยทีเดียวครับ ปัจจุบันนี้นะครับ Tencent เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดนะครับของค่ายเกมค่ายนี้หลังจากที่ได้ออกมาเข้าซื้อหุ้นในสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ผ่านมาสำหรับตัว Story of Season Mobile นั้นก็จะเป็นการเปิดให้เล่นเกมบนโทรศัพท์มือถือ Android และ iOS ด้วยอาจจะเป็นเกมฟรีนะครับแบบมีการซื้อของภายในแอป แต่ยังไม่มีการประกาศกำหนดการอย่างชัดเจนนะครับ ไว้ถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะได้มีเกมให้เล่นเนาะเหมือนเกม Harvest Moon ที่เราเคยเล่นกันเมื่อก่อนนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆดูดีๆแล้วก็ดูเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย